โยเดวซ่าสวัสดีวัยรุ่นเมกาสวัสดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่ในเกมมือถือที่มีชื่อว่า Tower of Fantasia นะท่านผู้ชมนะ เป็นเกมแนว MMORPG Open World นะครับ คล้ายๆกับเจ้าตัว Genshin Impact เลยนะฮะคนดูนะ ก็บอกเลยว่านะครับเกมนี้นะครับเป็นเกมที่แบบว่ากินสเปคมือถือเช่นเคยนะครับท่านผู้ชมแต่ว่ากินน้อยกว่า Genshin Impact แน่นอนนะคนดูนะ เพิ่งเปิดใหม่เลยนะครับบน store นะครับลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเลยนะท่านผู้ชมนะ เกมนี้แนวการเล่นก็ง่ายๆนะครับท่านผู้ชมนะมีinterface ต่างๆนะครับเกี่ยวกับการโจมตีนะครับรับ quest แล้วก็ map นะ map จะอยู่ด้านซ้ายมือนะท่านผู้ชมเห็นไหมนี่โคตรตรึงโคตรตรึงสวยงามนะฝั่งขวาก็จะเป็นsetting ต่างๆนะท่านผู้ชมนะ นี่เห็นไหมเราสามารถปรับได้ อันนี้พี่ปรับสุดเลยนะครับ แต่ว่ายังไม่มีภาษาไทยให้เล่นนะคนดูนะ ก็จะมีแค่ภาษาอังกฤษนะท่านผู้ชม แล้วก็การปรับแนวภาพนะสไตล์แนวภาพอย่างนี้นะฮะ พี่ก็ปรับไปแล้ว แต่ว่าพี่ปรับเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็น ultra หมดเลยนะครับ เป็น extreme เป็น extreme เนี่ยพูดว่า 90 เฟรมเลยนะฮะคนดูนะ โทรศัพท์พี่ก็แรงนะครับฉะนั้นมันก็เป็น8นะครับ ลิงก์ซื้ออยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเลยเนี่ยก็ดู มาแล้วเราจะมาทำ quest กันดีกว่านะคนดูนะ กดที่ quest เลยนะครับ เห็นไหมเพลงก็ชิวๆนะครับ ตามสไตล์เกม MMORPG แนวภาพอนิเมะนะฮะคนดูนะ เฮ้ boy มาเดี๋ยวเราไปเล่นกันครับ
Use the jetpack to fly over difficult terrain.
นี่เขาก็จะอธิบายต่างๆนะครับท่านผู้ชมนะ อธิบายโหมดการเล่นต่างๆ นี่ ตอนนี้พี่อยู่ในโหมดช่วง tutorial นะครับท่านผู้ชม โอเค อันนี้ใช้ jetpack นะครับ เอ้โคตรดี ไป อ๋อ สามารถโจมตีได้ขนาดใช้ jetpack ได้นะคุณดูนะ โอเค รู้เรื่อง <laughs> โอเค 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 อันนี้เป็นอะไร Extreme Mode Guide Mode เอา Extreme Mode แล้วกันนะคนดูนะ เป็นการไกด์นำทางนะครับนี่ มีตะปุ่มตะปุ่มตาม quest ต่างๆนะครับ แต่เพลงชิลจริงอะคนดูดูดิ เฮ้ไปครับ มันจะมี quest อยู่มุมขวามือนะ เห็นไหมท่านผู้ชมนะมุมขวามือบนนะครับ เนี่ย go to the Astra Omnium Tower นะครับเดี๋ยวนี้รูปแบบเนี่ยมันคล้ายๆ แบบว่ามันจะต้องแบบขึ้นไป dungeon บน tower อะไรอย่างนี้บ่อยๆหน่อยนะท่านผู้ชมนะ เป็นเสาสูงๆเนี่ยนะครับ อย่างนี้นะแบบมันจะเรียกว่าอะไรมันเป็นเกม Genshin แบบเทคโนโลยีอะไรประมาณนั้นนะ <laughs> Yeah boy ใครที่เลยเคยเล่น Genshin มาแล้วก็น่าจะคุ้นชินนะครับกับการเล่นเกมนี้เนี่ยก็มีคัสส่ง cutscene ให้ดูนะครับ แต่เราไม่ดูนะคนดูนะ skip แม่งเลย <laughs> ไป let's go ไป let's go เราจะบลู เงี้ยว เฮ้ ขึ้นไปด้านบนฮะทีนี้ มีคนบอกว่าพี่ใส่เอฟเฟกต์น่ารำคาญเกินนะใส่แบบทุกช็อตเลยโอเคครับแต่พี่จะใส่ให้น้อยลงนะ <laughs> อันนี้ออนไลน์นะเริ่มเจอผู้เล่นอื่นแล้วนะครับเมื่อกี้นี้
I'm a friend of Shirley's.
โอเค นี่หุ่นยนต์อะไรพวกนี้นะ เฮ้ย หมีเราเจออะไรกันแน่เนี่ย มีการ์ตูนให้ดูนะ cutscene มีการ เปลี่ยนแปลงของพื้นที่ tower นั้นมีปัญหานะเราต้องเข้าไปแก้ไขด้วยด่วนโอเคอันนี้เปิดโซนใหม่นะครับท่านผู้ชมนะScrapper 131โอเค ไปกดออกจาก map ฮะทีนี้มันให้เราทำอะไรมาคุยกับ Scrapper ใช่ไหม เขาน่าจะเป็นคนดูแลนะครับดูแล tower พวกนี้นะคนดูนะ มีการคุย quest ด้วย โอเคกดตึง อย่าบอกนะโดดลงไป ใช้ jetpack สิลูกพี่ โอ้เย็ดเคกระโดดเฉย <laughs> โอเคกระโดดมาใช้ jetpack เย้ นี่มันเทคโนโลยีขั้นสูงนี่คนดูไอรอนแมนบอนี่ ไปที่ไหนโอเคไปที่ฐานนะครับ Scrapper 131นะ แต่มันบินช้าไปหน่อยอ่ะ อุ้ย เกือบตกเกือบตก ถ้าเราลงจากที่สูงเราก็จะเปิดได้นะครับ ไป เย้บอย มันจะมีการ reload ด้วยนะครับคนดูนะอันนี้กล่องเลยเราตีได้ไหมอ๋อเราตีกล่องได้ด้วย พวกนี้เราตีได้ไหม ไม่ได้ไม่ได้ โอเคเดี๋ยวเราจะทำการกระโดดฮะคนดู ใช้ jetpack จ้า แต่ jetpack มันช้าไปหน่อยว่ะคนดูนะ แต่ก็ทุ่นเวลาเราได้หน่อย ลงมาตรงนี้จ้ะ มันฝึกเหรอหรืออะไร continue จ้ะ เฮ้ boy skip skip พูดผิดไม่ใช่กด con ต้องกด skip ไม่ใช่กด continue อะไรอ่ะเฮ้ยสู้กับพวกนี้มา เอาดิ นี่เห็นไหมแนวต่อสู้เราได้ต่อสู้แล้วนะครับคนดูนะ มันมี skill นะครับ skill อื่นด้วยนะครับเปิดดาบใหญ่ โอ้ นี่ฟันดาบ รัวๆนัวๆ มันยังไม่เปิด เขาเรียกอะไรนะ skill ใหม่นะครับ เฮ้ boy ตอนนี้เราก็กำจัดไปได้แล้วนะครับคนดูนะ Open Weapon อ๋อโอเค เปิดตรงนี้นะครับ interface มันดูยากหน่อยวะคนดูบอกเลยนะครับ interface ดูยากจริง นี่เปิดของไอ้สัตว์กาชา ไม่ดูไม่ดู ว่าเกลือชัวร์เฮ้ย เปิดตัวละครได้ไหมวะ SR ด้วย ตัวละคร SR นะครับคนดูนะ เยดเขาตรึงเขาตรึง ย้อนกลับมาฮะ Weapon Switch อ๋อ เปลี่ยนตัวละครเหรอ หรือว่าเปลี่ยนอาวุธ โอเค ใส่อาวุธใหม่ได้ เลือกตัวละครได้ด้วยกูว่า
Welcome to the third generation Simulacrum weapon.
Hell no นี่ Anatomy ฮะ
Our central database contains the combat manual.
skip ไป skip ไม่ดูไม่ดู <laughs> นี่ตัวใหม่เรา active จ้ะนำมาใช้ได้นะครับ ตัวละครพวกเนี้ยคือตามสไตล์คล้ายๆกับ Genshin นะครับเขาแบบสามารถแบบเอาตัวละครใหม่มาใช้ได้อุ้ยน้องน่ารัก ดูดิ น้องน่ารักซะด้วยนะ นี่ คุยครับสเกปเปอร์อ้าวแม่งตัวละครกูเป็นผู้ชายเฉย <laughs> งง งงเด็ก skip จ้ะ ไป108
You didn't run into any trouble, did you?
118 เมตร
I couldn't contact you just now.
I got the power source, but there's something I have to take care of. I'll be back as soon as I'm done helping the scrapper.
เฮ้ย ตัวไหนวะ
Okay, stay safe.
อ๋อมีคนเพื่อนเราเพื่อนเรา มีผู้เล่นนะครับ มีผู้เล่นเยอะอยู่นะเกมนี้บอกเลยชิวๆชิวๆตามสไตล์นะฮะ มายืนชมวิวสักหน่อยแล้วกันนะคนดูเจ็ดก็ตึงก็ตึงยืนถ่ายรูปยืนถ่ายรูปชิวๆนี่ <laughs> ผมชอบ sound เกมนี้ว่ะคนดู ชอบมากเลยนะ คุยกับเจ้าตัวนี้ใช่ไหมโอเค คุยเรียบร้อยจ้ะ ไปไหนต่อเพสด้านหน้าฮะ คนดู บินบินบิน นี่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 เห็นไหมอันนี้ผู้เล่นนะครับ ผู้เล่นหมดเลย เฮ้ย skill น้องก็เท่ skill ulti ไปไหนต่อ ดู map ก็ได้ครับ map เขาจะบอกทางอยู่นะคนดูนะ อันนี้เริ่มมืดแล้วนะครับ ในเกมก็จะมีเวลาด้วยนะคนดูนะ นี่เราสามารถปีนได้ปีนป่ายนู่นนี่นั่นได้ <coughs> ว้าว โอเค แตกขึ้นมานิดนึงฮะ อันนี้เป็นที่หมาย อ๋อ สามารถ teleport ได้เหรอ transmit โอเคเขาเรียก transmit นะครับในเกมนี้ คือ warp นี่คือ transmit นะครับยี่โคตรตรึงโคตรตรึง อาจิกี้ มาโผล่มาที่ฐานแล้วนะครับคนดูนะ แต่ Snapdragon 888ผมแม่งเอาอยู่อ่ะเหลือๆนะครับคนดูนะ ในเจ้าตัวโทรศัพท์ Lenovo Legion นะครับ2 Pro นะครับลิงก์ซื้ออยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเลยนะฮะ ไป นี่ฝั่งซ้ายมือจะมีปิงนะมีแบบค่าปิงบอกอยู่นะครับ โอเค
You're back.
I hope the power source is...
I have faith in you.
จริงๆไม่ต้องอ่าน quest ก็ได้หรอกคุณดูนะตามที่มันแบบบอกให้เราไปทำอะไรนู่นนี่นั่นนะครับ นี่น่าจะสอนตกปลาชัวร์เลยผม ว่า
You can put ingredients into the pot and make a delicious dish.
อ๋อตกปลาขึ้นมาเพื่อทำอาหารนะฮะคนดูนะมา ชอบสาวมันอะ นี่อะไรเมื่อกี้นี่มันมีอะไรขึ้นด้วย อุ้ยมีน้ำไหลด้วยว่ะคนดูดูดิ เดี๋ยวนะ มันต้องทำอะไรอ่ะ มันบอกว่า catch คือให้จับ silver bass โอเค silver bass เหรอ นี่จับ silver bass นี่เมื่อกี้นี่อ๋อโอเคให้ว่ายไปตรงใกล้ๆปลานะครับ นี่อย่างนี้ คลัชโอเคจับได้แล้วทีนี้มาทำอาหารนะครับ make crispy โอเค เอามาทอดนะครับ skippy เอาปลามาทอดโอเค cooking สักหน่อย อ่ะจัดการจ้ะ ตอกแตกตอกแตกตอกแตกนี่ ได้มาแล้วอาหารเรานะครับ ทำอีกทำอีกทำเรื่อยๆก็ตรึงก็ตรึง โอเค13 3 เมตรโอเคเดินไปหาเจ้าผู้หญิงคนนี้
Whoa! Fish. I'd love to.
ไป I love you เอา นี่ไม่ให้ทำอะไร นะมา
The water cores are really jumpy, so be very, very careful.
โอเคให้อุ้มมันมาเหรอ มาใส่ตัวนี้ กูด บอย
Come closer. Yes, like that.
Like this?
เฮ้ย
We did it! We did it!
อ๋อนี่ทำเสาโอเคทำเสานะครับ tower
So, this is what it really looks like.
Shall we go inside?
เย้ ไปกด skip ต่อ นี่เจอใครวะเนี่ยซิก
I'm sorry, Shirley.
ขอโทษที นะ
Hey, no need for all that. That being said.
ไป160 เมตรโอเคตอนนี้เริ่มมืดแล้วนะครับคนดูนะ มีฝนตกด้วยนะครับ ผมชอบ sound เกมนี้ว่ะแม่งโคตรชิลอะ ชิลมากเลยนะคนดูนะ มันทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายเวลาเล่นเกม ผ่อนคลายผ่อนคลายสไตล์ลูน่ามันไม่ใช่สไตล์ <laughs> มันสไตล์ Tower Fantasy นะครับ ไปเดินไปฮะคนดูนะ เอามาส่ง quest สักหน่อย น้องเขาน่าจะผิดหวังอะไรสักอย่างมาอูมาอู โอเคนะครับก็ฝากไว้ด้วยกันนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมมือถือที่มีชื่อว่า Tower of Fantasy นะท่านผู้ชมนะลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเลยครับเปิดให้เล่นอย่างเป็นทางการแล้วนะครับท่านผู้ชมนะก็ฝากไว้ด้วยกันเนาะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกัน BIGCOKE Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปด้วยครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้า